สวัสดีครับช่อง MotoGame Thai นะครับผมจะมารีวิวกระจกใหม่นะครับ กระจกตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นกระจก รุ่นทรง iPhone นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ จากร้านPremier moto นะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอชุดนี้นะครับ นี่กระจกข้างนะครับ เป็นคู่ นะครับหนึ่งคู่นี่เปิดให้ดูเลยปุ๊บนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับวัสดุชิ้นงานนะครับ ผมว่าแข็งแรงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โดยการผ่านการชุบมานะครับ ตัวนี้นะก็จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็หมุนได้รอบทิศทางนะครับ360 องศาเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ หมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับ360 องศานะครับ แล้วก็สามารถปรับอย่างนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ปรับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ปรับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หน้าตานะครับทรงเหมือน iPhone นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไม่สามารถปรับได้นะครับ แต่ขายึดแข็งแรงนะครับ ดูความหนาแน่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็น ขาชุบโครเมียมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูความแข็งแรงด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดกระจกเก่าออกก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ถอด เนี่ยครับ ยางดันข้างบนก่อนนะครับ ถอดดันข้างบนเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวยึดกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไขข้างบนนะครับ โดยใช้ประแจปากตายเบอร์ 14 นะครับไขนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับน็อตตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะหมุนทวนเข็มนะครับ ก็คือตัวบูทรองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ถอดนะครับ ถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะให้ดูนะครับเปรียบเทียบนะครับ กระจกทรงเดิมของตัว ข้างบนนะครับ เป็นของ Honda นะครับ ทรงกระจกทรง pcx นะครับ หรือ Click150 ประมาณนั้นนะครับ กระจกเนี่ยจะดูมุมกว้างของเดิมนะครับ แต่ตัวของกระจก iPhone นะครับ ทรง iPhone ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงที่แบบสี่เหลี่ยมๆนะครับ ก็ลดขนาดลงนั่นเองนะครับ เพิ่มความกระทัดรัดในการขับขี่ตัวเมือง อันนี้คือขึ้นอยู่ว่า เราชอบแบบไหนนะครับ แต่ถ้าวัดขนาดแล้วนะครับ ในการหลบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ถ้าของเดิมอะ หลบไม่พ้นแน่นะครับ ผมแนะนำนะครับ ใช้ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้ขึ้นอยู่คนชอบนะครับ กระจกไม่หลอกตานะครับ เนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบูทมาให้ด้วยนะครับ กระจกรุ่นนี้นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่า Honda หรือ Yamaha นะครับ โอเคนะครับ ก็ ถอดเอาตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ของ Yamaha นะครับ ตัวบูทตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้นะครับ ปุ๊บหมุนเข้าไปเลย ต่อไปนะครับเราก็ใช้ประแจเบอร์14นะครับยึดน็อตตัวเมียนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับก็เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันก่อนนะครับอันนี้คือกระจกใหม่นะครับ เป็นรุ่นของทรง iPhone นั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดูนะครับนี่ สมมุติว่าเรานะครับอยากตั้งแบบนี้นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับหรือ แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ แล้วมันยังไม่ถึงปลายแฮนด์นะครับเห็นปะ เห็นปะอันนี้คือผมทำยืดสุดแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกระจกฝั่งนู้นนะ กระจกฝั่งนู้นนะครับนี่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลยผมเทียบให้ดูนะครับ อันนี้กระจกทรงเดิมนะครับก็คือกระจกสายมุดนะครับแค่ปรับแต่งตรงนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่คนชอบนะครับแล้วดูไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็เลยไปแฮนด์นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นกระจกทรงเดิมนะครับมันจะเลยไปแฮนด์นะครับไอ้กระจกตรงนี้นะครับมันโอกาสที่จะโดนเกี่ยวได้นะครับแต่ไอ้กระจกสายมุดตัวเนี้ยดั้งเดิมนะครับก็จะเป็นทรงของ pcx ของ Click150 นะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับก็คือกระจกสายมุดแต่ถ้าอยากเล็กกว่านี้นะครับแนะนำให้ใช้กระจก iPhone นะครับนี่ ดูนะครับเล็กนะครับเล็กกว่านะครับหมายถึงว่าทรงกระจกนะครับไม่ถึงปลายแฮนด์นะครับในการใช้งานนะครับผมว่าเหมาะกับสายมุดนะครับอันนี้ผมว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับหลังจากใส่กระจกเสร็จเรียบร้อยนะครับใครที่ปรับกระจกแล้วกระจกมันเหมือนไม่แข็งแรงนะครับ ก็ให้แนะนำนะครับ ใช้ประแจ L ไขนะครับประแจ L ไขตัวนี้นะครับไขตัวนี้นะครับเพื่อให้มันมีความแข็งแรงขึ้นนะครับในการยึดเกาะขากระจกนะครับ หลังนั้นนะครับขามันอ่อนอยู่นะครับ ก็ผมจะไขให้ดูเดี๋ยวมันจะแข็งขึ้นนะครับ ไขไปเลยนะครับ ไขแน่นตึงๆมือก็พอแล้วครับผมว่าก็แข็งแรงแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แข็งแรงอยู่นะครับฝั่งนี้นะครับขาก็อ่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถไขน็อตให้มันแน่นได้นะครับให้ขามันแข็งแรงนะครับ โอเคขาแข็งแรงแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
ติดตั้งกระจกรุ่น iPhone เสร็จเรียบร้อยนะครับ พูดถึงการมุมมองนะครับ แล้วก็กระจกนะครับว่าเห็นตัวหนังสือชัดเจนไหมครับ อันนี้คือผมส่องนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ มุมมองสายตากระจกนะครับ ที่ผมตั้งนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่คนชอบนะครับ ว่าตั้งแบบไหนนะครับ ก็จะบอกว่า กระจกเนี่ยมุมมองเหมือนของเดิมเป๊ะเลยนะครับ นี่ มุมมองของเดิมกระจกนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือเหมือนของเดิมนะครับ แต่แค่ลดขนาดลงนะครับ ผมตั้งกระจกประมาณนี้นะครับ ในการมุมมองของผมนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้งานนะครับว่ากระจกรุ่น iPhone นะครับ สายมุดเนี่ยใช้ดีแค่ไหนนะครับ โอเคปะ ในมุมมองของผมเนี่ยคือสายตาระยะเนี่ยของกระจกอะนะครับเท่าของเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าแค่ลดขนาดนะครับอันนี้คือผมขี่อยู่นะครับในการใช้งานนะครับ กระจกสายมุด มันมีหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะมีของรุ่นซูเปอร์นะครับแล้วก็จะมีรุ่นของ iPhone นะครับแล้วก็จะมีรุ่นของทรงเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ YouTube นะครับลิงก์ร้านPremier motoนะครับก็มีสาขาเดียวนะครับ โอเคพูดถึงการใช้งานต่อนะครับ มุมมองนะครับในการมองนี่คืออันนี้คือผมมองเลนซ้ายนะครับ ก็ปกติดีนะครับระยะสายตานะครับแล้วก็กระจกตัวนี้ ของสายมุดรุ่น iPhone เนี่ย มันไม่สั่นนะครับ นิ่งมากนะครับขามันแข็งแรงนะครับ เนี่ยนิ่งมากเลยในการมุมมองนะครับโอ้โหโคตรสุดยอดนะนิ่งนะครับ นิ่งจริงๆนะครับกระจกนิ่งมาก นะครับ ขามันแข็งแรงนะครับแล้วก็นิ่งกระจกไม่สั่นเลยครับเนี่ย มุมมองนะครับในการเลี้ยวเลนขวานะครับผมก็มองอยู่นะครับค่อยๆเลี้ยวนะครับ อาจจะมีการแขนหุบนิดนึงนะครับเพื่อให้เพิ่มมุมมองของกระจกข้างในนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยตรงนี้นะครับมุมซ้ายอ่ะนะ ก็ เพิ่มความกว้างไปอีกนะครับหุบแขนนิดนึงนะครับเนี่ยย่อแขนนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากกระจกมันเล็กลงนะครับประมาณนี้นะครับ พูดโดยรวมนะครับการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะขี่สายมุดให้ดูนะครับ นี่มุดสบายๆเลยครับ เป็นไง นี่ถ้ารถติดขอบอกเลยว่ามุดโคตรมันอะนะครับกระจกแบบนี้ มันสั้นลงมากเลยนะครับ มันก็ดีกว่ากระจกใส่ปลายแฮนด์นะครับผมบอกเลยว่ากระจกใส่ปลายแฮนด์เนี่ย ผมเคยใส่แล้วครับมันมองลำบากนะครับคือมันก้มค่อนข้างเยอะนะครับในการมุมมองนะครับสำหรับสายตาผมนะ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมว่านี่โอเคแล้วนะครับ ถือว่ากระจกรุ่นสายมุด iPhone เนี่ยเล็กสุดแล้วนะครับแล้วของนี่คือมีน้อยนะครับรุ่นนี้นะครับมีน้อยนะครับรีบสั่งนะครับของมีจำกัดนะครับ ออเดอร์มีน้อยนะครับก็มาเรื่อยๆครับแต่ว่าของมีน้อยนะครับค่อนข้าง เขาเรียกว่าของมันดีนะครับแล้วก็อย่างคือคุณภาพเนี่ย มันดีจริงๆนะครับผมใช้อยู่เนี่ย กระจก iPhone นะครับ ก็ถือว่าเหมาะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบสายมุดนะครับแล้วก็ใช้กระทัดรัดดีนะครับ เดี๋ยวลองมุดให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างถนนรถติดอย่างเงี้ย กระจกของเรานะครับอุ้ยสบายๆดู เนี่ยถ้าไม่โดนเลยครับห่างกันเยอะเลยนะครับเนี่ยแคบๆนะครับดู ไม่โดนนะครับ โคตรชิวอ่ะ ขอบอกเลยว่าโคตรชิลอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เรื่องการใช้งานกระจกสายมุดรุ่น iPhone นะครับ โอเค ประมาณนี้
หลังจากทดลองใช้งานกระจกสายมุดทรง iPhone เรียบร้อยนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ กระจกไม่หลอกตานะครับ และยังสามารถปรับได้ทุกองศานะครับ ขึ้นอยู่คนชอบเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะพับเก็บกระจกก็ได้นะครับ หรือ จะพับ แบบนี้ก็ได้นะครับ พับแบบนี้ก็ได้ ปรับได้ทุกองศานะครับ เฉพาะทรง iPhone นะครับ นี่ ปรับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปรับอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ปรับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเก็บกระจกนะครับหล่อๆนี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่คนชอบเลยนะว่าปรับกระจกแบบไหนนะครับ หรือจะปรับทรงแบบนี้ก็ได้นะครับ ในมุมมองนะครับ ทรงแนวตั้งก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ตั้งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวปรับนะครับ ปรับกระจกทรงแนวตั้งนะครับ อันนี้คือของผมมันติดนะครับ เดี๋ยวผมขอลงก่อนนะครับปรับประมาณนี้นะครับ นี่ ขึ้นอยู่คนชอบเลยนะครับ ว่าปรับกระจกแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ นี่จะปรับแบบนี้ก็ได้ ทรง ดูอย่างนี้ก็ได้นะ หรือ จะพับ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแบบนี้ก็ได้นี่ ปรับแบบนี้เลยนะครับ มองแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นอยู่คนชอบเลยนะครับ แต่ถ้ามาตรฐานส่วนใหญ่คนจะปรับแบบนี้นะครับ นี่คือมาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่คนจะปรับแบบนี้กันนะครับ นี่แบบนี้มาตรฐานนะครับ ปรับในการมุมมอง คืออันนี้คือมุมมองของคนดูมาตรฐานนะครับ หรือจะปรับให้มันเตี้ยลงก็ได้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองปรับดูนะครับ ตั้งดูสายตาเราว่าเหมาะไหมนะครับ นี่คือการปรับกระจกได้ทุกมุมองศานะครับสำหรับทรง iPhone นะครับ กระจกสายมุด ประมาณนี้นะครับ ราคากระจกสายมุดรุ่นทรง iPhone นะครับ ราคา 590 บาทนะครับ ยังไม่รวมคูปองส่วนลดของ Shopee แอปส้มนะครับ สามารถไปดูกด Shopee นะครับ ก็คือดูคูปองได้เลยนะครับ เผื่อมีคูปองส่วนลดส่งฟรีนะครับ ราคาก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีส่งฟรีไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองกดดูนะครับเผื่อมีนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ คูปองส่วนลดกับส่งฟรีนะครับของ Shopee แอปส้มนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ กระจกทรง iPhone สายมุดนะครับ กระจกไม่หลอกตานะครับ ขี่แล้วใช้งานได้ปกตินะครับ แถมนะครับ ขากระจกตรงนี้นะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็กระจกไม่มีการสั่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาแบบได้ดีเลยนะครับ แล้วเป็นทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะครับ ใช้กระทัดรัดดีนะครับ และยังสามารถปรับได้ทุกองศาได้มากมายเลยนะครับ เจ้ากระจกรุ่นทรง iPhone นะครับ สายมุดตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อร้าน Premier Moto ได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook ทั้ง Shopee นะครับ ติดต่อเขาได้เลยนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรนะครับในการ ใช้สินค้าแล้วมีปัญหาสามารถส่งทางร้านได้นะครับว่าสินค้ามีปัญหาไหมหรือว่าใช้งานมีอะไรมีปัญหาหรือเปล่านะครับก็ลองคุยทางติดต่อร้านได้เลยนะครับ Premier Moto นะครับมีสาขาเดียวนะครับที่ขายนะครับกระจกสายมุดนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับ